果てなき蓄積、滅びとなら
Super Evolve ครับ
射撃軌道演算。
แล้วก็ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมนัตตี้กับ Natty Tanoshi เองอ่าวันนี้จะมารีวิว deck deck หนึ่งครับ ก็คือ deck กันดั้มเนาะ Artifact นะครับ ก็ถ้าใครเคยเล่น Shadowverse ภาคเก่ามันเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ อ่า ก็เป็นของ Portal Craft นั่นเองนะครับผม อ่า มาดู deck list ดีกว่าว่าผมจัดยังไงนะครับ ก็ ใบแรกเลยครับ ก็เป็นน้องเอลิสครับ ก็เมื่อตายเนี่ยได้เกียร์หนึ่งใบเนาะ แค่นี้ฮะ ต่อมาคือเวทมนต์ครับ Artifact Recharge เป็นตัวหากินของ deck นี้เลย ก็เมื่อเล่นจะได้ Artifact สองใบนะครับ ก็ Artifact คืออะไรนะครับ Artifact คือเป็นเกียร์ครับ ก็คือจะมีเกียร์ฟ้ากับเกียร์แดงเนาะ อืม เราต้องเอารวมร่างเกียร์ฟ้ากับเกียร์แดงเนี่ยสองใบครับ ให้กลายเป็นพี่ฟ้า หรือว่าพี่แดงนะครับ แล้วเราก็เอาพี่แดงเนี่ยมารวมร่าง พี่แดงกับพี่ฟ้าก็ได้ครับ รวมร่างกับเกียร์นะครับ เป็น A B Y นะครับผม A ใช้หนึ่งใบ เกียร์ เอ้ย B ใช้เกียร์สองใบ แล้วก็ Y ใช้เกียร์สามใบครับ หน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือ A ครับ เทคคือเมื่อจบ turn เรานะครับ heal สามให้ฮีโร่ของเราเนาะ อ่ะ B คือยิงสามให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วน Y เนี่ยยิงสาม all board แล้วก็ถ้าเรารวมร่าง A B Y เนี่ย จะกลายเป็น Master Work ครับ ก็เป็นตัวปิดเกมของเราเนาะ ถึงว่าเป็น deck รวมร่างนั่นเองนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็คือรูบี้จังนะครับ ก็เทคก็คือเมื่อลงสนามเนี่ย จิ้มการ์ดหนึ่งใบในมือเรานะครับ เอาเข้า deck แล้วก็จั่วการ์ดใหม่หนึ่งใบ เป็นใบเปลี่ยนมือเนาะบริแกนมือครับ ต่อมาครับ Electric Whip Blast นะครับ ลงสนามได้เกียร์หนึ่งใบนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะใส่สามครับ ต่อมาคือ Iron Heart Hunter ครับ ลงสนามได้เกียร์หนึ่งใบนะครับ ใส่สามเลย แล้วก็ถ้าเรา Evolve เนี่ย เราสามารถจิ้ม rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัว ยิงสาม damage ได้นะครับ อ่า ต่อมาคือเวทมนต์ครับ Stream of Life ครับ ยิงสาม damage ให้ rear ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ได้เกียร์หนึ่งใบนะครับ เป็นใบเคลียร์บอร์ดแล้วก็ได้เกียร์ด้วยนะครับ ใส่สามเลยนะครับ ต่อมาคิตตี้ครับ คิตตี้เนี่ยลงสนามได้เกียร์ใบหนึ่งแล้วก็ได้มี rush ด้วยครับ ลงมาตี rear ได้เลยนะครับ ต่อมาคือมามิเรียมครับ มิเรียมผมใส่สองเนาะ ลงสนามได้ artifact สองใบเลย เอ้ย ได้เกียร์สองใบครับ แล้วก็ถ้าเรา evolve นางเนี่ย ก็จะได้เกียร์อีกสองใบครับ ต่อมาคือ Legendary ครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อยังไงเนาะ อูดี้นะครับ เทคคือลงสนามได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเรา evolve เนี่ย จะได้เคสครับ เคสคือถ้าเรามีจบ turn แล้วเนาะ ถ้าเรามีการ์ดต่ำกว่าห้าใบได้จั่วหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเลือดต่ำหกหรือต่ำกว่าได้ฮิวหนึ่งนะครับผม ใส่สองใบครับ ต่อมาคือดิก <laughs> รูคินะนะครับ ก็ข้อสี่ครับ ลงสนามได้เกียร์สองใบเนาะ แล้วก็ถ้าเรา evolve เนี่ยจะอัญเชิญพี่แดงนะครับ อ่ะ จะได้พี่แดงมาใบหนึ่งเอามาเคลียร์บอร์ดนะครับผม ใส่สามเลยนะครับ ต่อมาคือเป็นใบเคลียร์ใบเดียวของ deck เลยนะครับ คือ Bullet from Beyond ครับ ก็คือจิ้มหนึ่งตัวตายนะครับ แล้วก็ได้เกียร์สองใบนะครับ ต่อมานะครับ เอ่อออโรเต้ครับ ก็ผมใส่สองใบเนาะ เทคคือเลขเกียร์สองใบครับ เมื่อลงแล้วก็ถ้าเราอีโวฟนางเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นนางหรือเป็นอะไรนะครับ ก็ เอ่อ จิ้ม artifact บนมือเราค่อนข้างต่ำกว่าเนี่ยลงสนามได้เลยนะครับ แบบ Copy ด้วยนะครับ ต่อมาคือเป็นการ์ดของนางนี่แหละครับ คือ Doom Right ก็คือจิ้มสองใบเนาะ เป็น artifact บนมือเราคอห้าหรือต่ำกว่าครับ ลงสนาม แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของเราเนี่ยทำลายทิ้งนะครับ ต่อมาคือใบ clear board เหมือนกันครับ Ancient Cannon ก็ลงสนามเนี่ยได้ artifact ฟรีหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ถ้าเรารวมร่าง artifact เนี่ย รวมร่างเกียร์นะผมพูดผิด ก็จะ deal สอง damage ให้ rear ฝั่งตรงข้ามแบบสุ่มนะครับ ใส่สองใบนะครับ ต่อมาคือซิลเวียผมใส่สองใบครับซิลเวียคือมีสองเทคให้เลือกครับหนึ่งคือจั่วการ์ดสองใบ หรือรีเอ่อ heal เลือดเราสี่นะครับ แล้วก็ถ้าเรา evolve เนี่ยจิ้มหนึ่งตัวตายครับ ถ้าเรา super evolve จิ้มสองตัวตายครับ เป็น clear board ได้ heal ได้จั่วด้วยนะครับ ต่อมาคือโอลิเวียครับ อันนี้เป็นใบจั่วสามัญของทุก deck นะผมว่านะ ลงสนามจั่วการ์ดสองใบ heal สองแล้วก็รี mana สองนะครับ ถ้าเรา super evolve นางเนี่ย จิ้ม rear guard ของเราหนึ่งตัวที่ยังไม่เคย evolve นะครับ กลายเป็น super evolve ด้วยนะครับ ต่อมาคือ ลาเมียครับ ก็คือเลือก artifact สามใบในมือเราลงสนามครับ แล้วก็ถ้าเรา super evolve เนี่ย give หนึ่งเออบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้ทั้งหมดด้วยครับ สุดท้ายครับ Ruler of Cocytus เอ่อเอามาใส่เป็นตัว late game เนาะ ก็เปลี่ยน deck ของเราเป็น deck Apocalypse ครับมายื้อนะครับ ถ้าแบบ Masterwork ของเราเนี่ย มันแบบปิดเกมไม่ได้อะไรเงี้ยครับ ก็จะเล่นเป็นตัวของ Cocytus แทนนะครับอ่าเราไปชมดีกว่าว่า เอ้ย ผลประกอบการของ deck นี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ Puppet เลยนะครับ อ่าใส่ Artifact ล้วนนะครับ ก็ลง rank ไปเลยนะครับโหเจอแล้วไวมากนะทุกคน เจออะไรครับ อ๋อ ตายแล้ว เจอบิสคราฟครับ เราเจออาโกนะทุกคนนะ อ่า มีเสียงจิ้งจกเล็กน้อยนะครับ deck นี้ข้อเสียคือ clear board ไม่ค่อยได้ครับ แล้วก็การ์ดจั่วน้อยครับ แต่เราสามารถเพิ่มการ์ดจั่วได้นะ
あなたあなたとの対話を希望する。ここは冥界。私の庭よ。
ผมเปลี่ยนสามเลยดีกว่า ยังดียังมีคอนหนึ่งให้เล่นนะทุกคนนะ อ๋อเล่นคนสองด้วย ผมเพิ่มออฟเลยดีกว่าครับ แล้วก็ลงตัวของ Electric ไปเลย ได้เกียร์หนึ่งใบครับ ผมยังไม่ยิงดีกว่า ผมเน้น Tempo Board ไปก่อนนะครับ
無知じゃ
โอ้โห
うわ、最悪。まあ、これも仕事なので。
ตายทำอะไรได้ เพิ่ม skeleton หนึ่งใบขึ้นมือ โอเค ผมยิงทิ้งเลยดีไหม ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเรียเรามีน้อยมากเด็กนี้ สาม หก เจ็ด แปด เก้า ได้อยู่ สอง สี่ หก แปด
受ける。
ผมยังไม่ฟิลนะครับ
定時であなたを終わらせる。うわ、最悪。
ผมลงตัวของอูดี้ไปเลยดีกว่านะฮะ Temple Port นะครับ
私、あなたの先輩です。
แล้วก็ไม่ Evolve นะฮะ เก็บไว้ เพราะว่า Evolve มา Text ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
綺麗な人出ないかな。
Evolve ไหม อ่า ไม่ Evolve นะทุกคน รูบี้จังมาแล้ว ผมว่าเรา เสียงผมแปลกๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ <coughs> ผมว่าเรา เอ่อ ยิงทิ้งเลยดีกว่าเนาะ เทรดดีไหมอ่ะ อยากเก็บบอร์ดไว้อะทุกคน ผมลงรูบี้จัง เก็บของมิเรียมลงไปฮะ
お金が私を呼んでる
แล้วก็จะ อี โอ รูบี้จังนะครับ
の。射撃軌道演算。
เป็นสี่เนาะ
得よりお得を
เทรดทิ้งครับ เอ่อ ยิงทิ้งไหม ยิงดีกว่าฮะ
悔いはないです。
เข้าหน้าครับ
もちろんなんです。
อันนี้มือเต็มไหม สอง สี่ หก แปด ไม่เต็ม ผมรวมร่างสักใบหนึ่งนะครับ เป็นพี่ พี่ฟ้านะฮะ ก็กับพี่แดงแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ในแมปฝนตกแล้วนะทุกคนนะ ผ่านเทิร์นครับ น่าจะเทรดทิ้งครับ
毎度あり。
มือเขาเยอะมากเลยนะ มือเขามีตั้ง ตั้งเจ็ดใบ
これは熱いわよ。また明日ですね。
Super Evolve ได้แล้วทุกคน อุ้ยใบนี้ขึ้นสวยนะครับ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า พอดีครับ
面をかぶるは異物の儀式。
แล้วก็ผมจะรวมร่างกลายเป็น เอ่อ สองใบครับ เป็น Artifact B นะฮะ มายิงหน้าเขานะครับ แล้วก็ Evolve แล้วก็ลาก Artifact B ลงไปครับ
防御を推奨する。
เพื่อยิงหน้าเขานะ
教会。いい作りだ。
แค่นี้ก่อนแล้วกัน โป้งนะครับ เราจะค่อยๆนวดหน้าเขาไปนะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าถึงเทิร์นสิบโอ้ตายแล้ว
連鎖の塊、大地は人並み。
やるじゃん。
ต้องเคลียร์นะทุกคน ทำไงดี สอง สี่ หก แปด แปดเหลือเจ็ด เจ็ดเป็นแปดเป็นเก้า โอเค
踏み出すよ。みんなのために。
อีวอฟเลยครับ จำเป็น
外さない。
มันตีได้สามทีตัวนี้
力を合わせて。
ยิงทิ้งดีไหม อ่ะ ยิงทิ้ง
私の意味だ。私が導く。
ผมรวมไปเลยดีกว่า เป็น เอ่อ เป็น Y ครับ Y ใช้สามใบเนาะ
面をかぶるは死の術師。静かに。
後悔ない。
รูบี้เหรอ จั่วการ์ดสองใบ
閉じた塀を
โอ้โอลิเวีย
永遠のゆりかご。
เก็บโอลิเวียไหม ผมอยากได้ tempo board อะทุกคน แต่ถ้าผมอีโวตอนนี้ผมเคลียร์ตรงนี้ตัวนี้ได้ เพื่อที่จะ หนึ่งคือผมได้เป็นตัวใหญ่เนาะ แล้วก็ เตรียมบอร์ดไว้สำหรับ turn หน้านะครับ เพราะ turn หน้าผมจะลง นี่แต่ว่าถ้าผมใช้มันจะ สิบสามพอดีใช่ไหม เพราะว่า Master Work เนี่ยมันตี สิบสาม ครับ แต่มันต้องใช้ Super Evolve ด้วย ตายแล้ว เอาไม่ เอาไม่ลงนะทุกคน
この手を取ってくださいますね。楽しくなってきちゃった。
宿命さえも切り伏せる。これも定め。
แย่แล้วทุกคน
毎度あり。
青いバラ。
แย่แล้วทุกคน ต้องยอมใช้กาซิเวียนะ เป็นฮิวสี่แล้วกัน แล้วก็ยิงทิ้งสองตัวครับ
まっすぐな瞳。嫌になるわね。
射撃軌道演算。
希望、大断、
バカですね。
す断罪する。
ลงไปจวนเลยครับ เทมโปบอร์ดครับ
私、あなたの先輩です。
โห โคฟิวทัส
を開け。万なる逆。
ตายแล้วทุกคน แย่แล้ว
まだまだやれるでしょ。
สิบสอง โอเค
原初の罪を再びもたらす。
これも定めね。
ต้องเล่นแล้วครับ ไป Masterwork เดี๋ยว turn หน้าค่อยลงตัวของโอลิเวียเนาะ
果てなき蓄積、滅びとならん。天の焼却。
もちろんなんです。もちろんなんです。
เราลิตเติ้ลนะ ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้ ตัวของ เอ่อ Masterwork เนี่ยก็คือลงมาตีได้เลย มีโล่เนาะ โยยุ แล้วก็ออร่าครับ เวทมนต์หรือความสามารถเลือกไม่ได้ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
これは熱いわよ。
เคลียร์ไม่ได้แล้ว
宿命さえも切り伏せる。
โอ้โห ตายเลย
また明日ですね。
Masterwork ฉัน ทำไมมัน ทำอะไรไม่ได้แล้วทุกคน
無窮の空へと飛び立たん。
โอ้ ไม่ ไม่เคลียร์บอร์ดไม่มาเลยครับ ยอม ยอม ไม่ไหว
あなたの勝ち。
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเกมใหม่กันดีกว่าทุกคน มาครับ เกมสองครับ เจออาวิสเหมือนเดิมเลยฮะ เพิ่มเติมคือแรงเขาต่ำกว่าเรานะ มันต้องให้ Masterwork และเฉิดฉายบ้างนะทุกคนนะ
あなたとの対話を希望する。
โอ้โห มืออย่างนี้เล่นยังไง เฮ้ย โอเคครับ ได้อยู่ ได้คนแรก เพิ่งเก็บไปไม่ใช่หรอ ไม่เป็นไรเรามีรูบิจังนะ
忘れられない夜にしちゃう？
รีกลับไป
お金が私を呼んでるの。
โอ้ การ์ดเคลียร์เต็มมือเลยทุกคน คือต้องการมินเนี่ยนอะ ไม่ได้ต้องการอะไร ยิงทิ้ง ผมรวมเป็นพี่ พี่ฟ้าก่อนใบหนึ่งแล้วกันนะ เฮ้ย ผมยังไม่ใช้ดีกว่า สอง สี่ หก สาม หก เจ็ด เอาสักใบหนึ่งก็ได้นะครับทุกคน เป็นพี่ฟ้าใบหนึ่งก่อน เทรดทิ้งครับ
毎度あり。
อืม เล่นเลยเหรอ
踏み出すよ。みんなのために。
ผมรวมกลายเป็นพี่ เป็น เอ ก่อนแล้วกันนะครับ เทิร์นหน้าเขาลงอะไรมาผมยิงทิ้งได้ เช่นใบนี้ฮะ
この手を取ってくださいますね。
ขี้โกงมากเลยนะ
温めてくださいまし。後悔はない。青きバラに。
อีโวแล้วเทรดทิ้งคุ้มกว่าปะ ผมว่าคุ้มกว่านะ
踏み出すよ。みんなのために。
射撃軌道演算。
希望があるから抗えるんだ。私が導く。朝ですね。
รวมเป็น B เลยครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะฮะ เราขาด Y ครับ Y ใช้ห้าใบเนาะ สอง สี่ หก ในมือครบแล้ว
悪魔になんざ頼らない。
อีโวไหม
使うのは自分のために。
後悔はない。
十分だ。
รวมเลยครับ แต่มือล้นนะฮะ โอลิเวีย ใช้เลยเหรอ โอ้ตายแล้ว น่าจะให้มามี่นะทุกคน ผมต้องเคลียร์บอร์ดอีกแล้ววะทุกคน ฮิวสี่
まっすぐな瞳。嫌になるわね。
防御を推奨する。
希望、大概、断罪する。これも定め。
ไม่น่าใช้นะ ผมว่า อ้อใช้ว่ะ ทำอะไรปั๊มศพเหรอ หรือว่าไม่มีของเล่นแล้ว ผมเอายิงหน้าดีกว่านะ
面をかぶるは異物の儀式。
外さない。
ค่อยๆนวดหน้าเข้าไปทุกคน
教会。
私、あなたの先輩です。
นวดรอ Masterwork ของเรานะ
戦車塊、大地は人のみ。
やるじゃん。
また明日ですね。
มือเต็ม
止めないんだから。
ครบแล้วทุกคน เทิร์นหน้าเราได้ Masterwork แล้ว ผมลงเป็นยิงหน้าแล้วก็ฮิวเลยกว่า
一緒に行こう。
เราเซตลิตอลแล้วทุกคน เพราะว่าเขาเลือดเหลือสิบสามนะ
悪魔になんざ頼らない。
ถ้าไม่ฮิวนี่เราชนะนะ โอเค ชนะทุกคน
死の術師。静かに。
เรากดชมเชยเขาไปหนึ่งทีนะ
すごい。
แล้วก็เราก็รวมร่าง Masterwork ของเรานะ
果てなき蓄積、滅びとなら
ซูเปอร์อีโวครับ
射撃軌道変算。
แล้วก็เข้าหน้าเลย
規定天の天の焼却。
โป้ง ชิวๆ
戦闘能力の喪失を確認。
มาครับ ตาที่สามแล้วกัน สุดท้ายละสำหรับคลิปนี้นะ เจอรูนครับ โอเค เจออย่างอื่นบ้างนะครับ ที่ไม่ใช่อวิสนะ ก็แรงต่ำกว่าผมอีกแล้วนะทุกคนนะ แต่มันไม่เกี่ยวหรอกเนาะ ใช่เพราะของมันก็มีแค่นี้นะ
あなたとの対話を希望する。
มือดีนะครับ ผมเปลี่ยนไปหนึ่งแล้วกัน ลงเป็นตัวของชื่ออะไร เอลิสใช่ไหมอืม ได้ด่านเดิมเลยนะคุณโอลิเวียขึ้นมือ
残念だ。止まらない。
ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมผมเหมือนกระซิบเลยใช่ครับ มันตีหนึ่งแล้วนะ ใช่ ก็เลยต้องกระซิบนิดนึงนะครับ รบกวนข้างห้องเขานะครับ เขาจั่วการ์ดสองใบนะครับ
背中を押します。
ผม tempo board ดีไหม
無知じゃ勝てんし。
เป็นพี่ฟ้ากับพี่แดงไปเลยนะ
運の尽きだね。
เทิร์นหน้าเราลงตัวของมิเรียมได้นะ รูนคราฟจะเล่นเป็น Spell Boost แล้วก็ Amulet เนาะ เอ้ยไม่ใช่ Amulet Earth Sigil นะครับ
皆さんに宿題です。
Spell Boost ในมือ โอเค รูบี้จัง รูบี้จังเก็บอะไรได้ เก็บโอลิเวียเงี้ยหรอ ผมว่ายังไม่จำเป็นนะ
私は変わる。より強く。
รวมเป็น B เป็น A ก่อน อันนี้ผมเทรดอย่างนี้ดีกว่า
受ける。
เพื่อที่ผมจะได้เป็นตัวของ B ด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะเหลือแค่ Y ตัวเดียวละ แล้วก็ turn หน้าก็จะลงเป็นตัวของ อาร์โรเต้นะครับ ลาก B ลงไปยิงหน้าเขา กดดันเขาไปนะครับ โกเลม อันนี้ art เดิมเลยนะ อ้าว ทำอะไรแค่นี้อะ
面をかぶるは異物の儀式。
แล้วก็ลากตัวของ B ลงมานะครับ
射撃軌道演算。
แล้วก็เทรดไป
教会、いい作りだ。抜ける、抜ける。
จะยอมไหมทุกคน turn ห้า โดนไปสิบสี่ damage มือเขาอาจจะไม่ดีนะทุกคนนะ ฝนตกด้วยผมชอบแบบนี้มากเลยอะมันมีเสียงฝนด้วย
天と共に。
อีโวฟ
タゼロ。ルーンよ、ひらめけ。
ผมก็ชนะอยู่ดีนะ บอกผมเหลือห้าผมอีโวฟมันจะบวกสองไง ถูกไหม
防御を推奨する。
โอ้เกมไวทุกคน
しけてやがる。
戦闘能力の喪失を確認。
อ๋อ rank up แล้วทุกคนนะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้เนาะ ก็คลิปครั้งหน้าต่อไปก็จะให้ทำ deck อะไรก็บอกมาได้ครับ ใช่ ก็จะมี Sword ครับ มี Forest ครับ Rune ครับ Dragon ครับ Abyss ครับ แล้วก็ Heaven ครับ อาจจะ spoil นิดนึง อาจจะทำ Heaven ครับหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็น deck deck นกอีก่อยนะครับ deck นกน้อยคอยบินสู่วิหารนั่นเองเนาะ ก็วันนี้สำหรับคลิปของ Deck Artifact ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไว้ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Natty Tanoshi ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ